เกิดประเด็นร้อนอีกแล้วนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาบอกว่าไม่สนับสนุนให้แบงก์พาณิชย์ทำการยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับและก่อนหน้านั้นทางกลตเองก็มาบอกว่า DeFi เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบความเสี่ยงให้กับนักลงทุนพร้อมเตือนด้วยว่าผู้ที่แบบดูแลทรัพย์สินเนี่ยนะครับอย่าเอาเงินลูกค้าไปลงทุน DeFi เนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปคืออะไรนักวิเคราะห์เขามองยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ก็ขอพูดถึงประเด็นร้อนแรงนะครับเรื่องของดราม่านะกลตเองหรือว่าทางแบงก์ชาติเองนี่นะครับที่ออกมาดูแบบว่าจะไม่ค่อยสนับสนุนวงการคริปโตเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันมีทั้งความเสี่ยงนะความผันผวนนะแล้วก็ไม่แนะนำนะครับไม่ต้องการให้แบงก์พาณิชย์ไปยุ่งไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงประจำวันนี้เลยนะครับทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาบอกว่าไม่ต้องการให้แบงก์พาณิชย์เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจทรัพย์สินดิจิทัลโดยตรงนะครับเนื่องจากความผันผวนของราคานั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีบรรดาแบงก์พาณิชย์หลายเจ้าเลยนะฮะที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างเช่นทาง เอส ซี บี นั่นตามนะครับที่ไปซื้อ Bitkub ออนไลน์กว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งดีลนี้ก็เป็นดีลระดับชาติเลยนะครับแล้วพร้อมแถลงด้วยว่าเฮ้ยการที่ เอส ซี บี เอส เนี่ยนะครับเข้าซื้อ Bitkub เนี่ยก็คือจะมีแผนนะครับจะพัฒนาธุรกิจนะเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลต่างๆผ่านโมเดลรูปแบบใหม่ด้วยนะฮะก็หมายความว่าการที่ เอส ซี บี เนี่ยเข้ามาเอ่อยุ่งเกี่ยวมาซื้อเนี่ยนะครับเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาธุรกิจเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลร่วมกับทาง Bitkub ด้วยอันนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าคำพูดตรงๆของทางแบงก์ชาติที่เขาเป็นห่วงเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอีกเจ้าหนึ่งครับนั่นคือกรุงศรีนั่นเองที่ออกมาส่งสัญญาณชัดว่าคริปโตเคอเรนซีแรงเกินต้านนะครับต้องจับตานะครับและพร้อมกระจายความเสี่ยงเนี่ยเข้าลงทุนในระยะยาวด้วยฮะและล่าสุดกรุงศรีเนี่ยก็มีแนวทางในการจับมือกับทาง Zipmex นะครับและแง่ๆว่าอาจจะมี product เกี่ยวกับการออมเงินด้วยคริปโตอะไรพวกนี้ด้วยฮะซึ่งจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางแบงก์หลายแบงก์เนี่ยก็ต่างที่จะตบเท้าเข้ามาในวงการคริปโตนะครับอาจจะร่วมมือกับทาง Exchange ชื่อดังนะครับเพื่อที่จะสร้างศูนย์บริการหรือทำ product ทางการเงินเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับแต่ล่าสุดเหมือนแบงก์ชาติเนี่ยจะไม่สนับสนุนและไม่ต้องการให้ทางแบงก์พาณิชย์เนี่ยไปเกี่ยวข้องนะครับแต่ในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ให้เกี่ยวข้องโดยตรงนะซึ่งไอ้คำพูดว่าไม่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องมาตีความว่าเฮ้ยแล้วไม่ตรงไม่โดยตรงเนี่ยจะประมาณไหนยังไงได้บ้างนะครับแต่ถ้าหากมาดูเรื่องของความกังวลของแบงก์ชาติเนี่ยมีอะไรบ้างครับทางแบงก์ชาติเนี่ยมองว่าการใช้เงินสกุลดิจิตัลเนี่ยหรือคริปโตเคอเรนซีในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเนี่ยครับมีแนวโน้มจะแพร่หลายมากขึ้นนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพระบบการเงินและเสถียรภาพระบบชำระเงินของประเทศด้วยฮะซึ่งก่อนหน้านี้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยได้เข้าไปถือหุ้นร่วมมือกับกลุ่มธุรกิจทรัพย์สินดิจิตัลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแต่อย่างใดนะครับก็คือการเข้าซื้อเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับออกมาบอกว่าเออยังไม่อนุญาตนะให้ธนาคารพาณิชย์ไปเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจทรัพย์สินดิจิทัลโดยตรงนะครับเพราะไงฮะเพราะว่าไม่ให้เกิดผลกระทบต่อธนาคารและระบบความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับหากให้แปลไทยเป็นไทยก็จะมาว่าเฮ้ยไอ้พวกทรัพย์สินดิจิทัลเนี่ยนะครับมันมีความผันผวนมีความเสี่ยง blah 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 แล้วกันนะครับการที่แบงก์พาณิชย์เนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือความ trust ความมั่นใจของประชาชนที่สูงอยู่แล้วเนี่ยคุณไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจของประชาชนด้วยครับอีกทั้งยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าตอนนี้ทางแบงก์ชาติเนี่ยมีอยู่สามมิติที่เป็นพันธกิจนะครับเป็นสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนะครับหนึ่งคือทำให้เงินเป็นเงินนะครับหรือว่าการรักษาค่าของเงินตราควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนควบคุมเงินเฟ้อต่างๆครับสองครับดูแลระบบเศรษฐกิจให้ยั่งยืนเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับควบคุมอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้ออัตราการแลกเปลี่ยนนะฮะและสามครับดูแลกำกับธนาคารและสถาบันการการเงินนะครับซึ่งธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนี่นะครับก็เป็นแหล่งกู้ยืมเงินแหล่งสุดท้ายเพื่อป้องกันวิกฤตธนาคารนะครับโอเคเรามาดูสามปัจจัยของธนาคารกลางดีกว่าว่าเขามีความกังวลเรื่องไหนบ้างนะครับหนึ่งคือทำให้เงินเป็นเงินพูดอีกมุมนึงคือเขาต้องรักษาเสถียรภาพของเงินบาทนั่นแหละครับดังนั้นการที่คนหลายคนใช้คริปโตเคอเรนซีต่างๆนานาเนี่ยนะครับมาซื้อขายมาจับจ่ายเนี่ยนะฮะมันทำให้การใช้เงินบาทจริงๆเนี่ยมันจะมีการลดน้อยลงทำให้แบงก์ชาติเนี่ยควบคุมลำบากนั้นการใช้เงินแพร่หลายของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อระบบเงินบาทละกันครับและก็สองนะครับนั่นคือดูแลระบบการเงินระบบเศรษฐกิจเนี่ยให้เติบโตอย่างมั่นคงนะฮะแล้วก็ทำควบคุมอัตราดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้อต่างๆนานาให้เข้ากับนโยบายทางการเงินของประเทศครับและสามนะครับทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ดูแลเรื่องของแบงก์พาณิชย์อยู่แล้วนะก็เรียกว่าเป็นผู้ที่กำกับดูแลแบงก์พาณิชย์ทั่วไปแบงก์นี้ก็ต้องทำตามแบงก์ชาติออกกฎต่างๆนานาก็ต้องเดินรอยตามนะครับซึ่งทางแบงก์ชาติเสริมอีกนะครับว่าการที่คนมาถือสกุลเงินดิจิตอลเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับการควบคุมจะน้อยลงการคุมอัตราดอกเบี้ยหรือใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยการควบคุม flow พวกนี้จะทำได้ยากน้อยลงครับดังนั้นเวลาเกิดขาดสภาพคล่องเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับจะป้องกันได้ยากมากเลยเหมือนแบงก์ชาติจะช่วยอะไรไม่ได้เอางี้ประมาณว่าอย่างนี้ครับถ้าคุณไปใช้เงินดิจิตอลเยอะๆเนี่ยนะครับธนาคารในแห่งประเทศไทยก็จะดูแลอะไรไม่ได้มากนะครับจะขึ้นดอกเบี้ยจะคุม flow เกิดวิกฤตจะอัดฉีดอะไรเนี่ยมันทำได้ยากแล้วกันครับซึ่งในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็มีความกังวลหลายด้านนะครับเช่นความปลอดภัยความโจรกรรมไซเบอร์การแฮกการฟอกเงินแต่นี้ผมว่าไม่ใช่ประเด็นหลักนะเอาไม่พูดถึงกันโอเคต่อไปเรามาดูเรื่องของในฝั่งของคนคริปโตบ้างนะครับที่แบงก์ชาติออกมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ยมีมุมมองอย่างไรกันบ้างนะฮะคนแรกเลยพี่โดมเจริญยศนะครับเขาบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยนะถ้าแบบว่าในระยะยาวเนี่ยมีการจับจ่ายด้วยคริปโตจริงๆแบบ wallet to wallet เลยนะเหมือนใช้ wallet ในการ payment กันเนี่ยนะครับคนอาจจะใช้ stablecoin อย่างเช่นพวก ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี กันอย่างแพร่หลายมากกว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยการใช้เงินบาทเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับควบคุมได้ยากแน่ฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่การออกข่าวเรื่องของการชำระเงินด้วยคริปโตอย่างทางเครือต่างๆห้างดังๆต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การชำระด้วยคริปโตจริงๆนะฮะแต่ว่ามันเป็นการที่ผ่านระบบของทาง Grand Trade คือแลกเป็นเงินบาทก่อนแล้วก็ค่อยมาชำระนะครับซึ่งพี่โดมเนี่ยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันออกแบบให้ตัดตัวกลางไงแต่พอมันเป็นรูปแบบนี้คือต้องผ่าน Exchange มันต้องแลกเงินบาทก่อนแล้วก็ค่อยไปจ่ายเงินเนี่ยมันเหมือนเพิ่มขั้นตอนเพิ่มตัวกลางดูฟังดูแปลกๆงงๆนิดนึงนะครับหากมองในมุมของธุรกิจเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันมีธุรกิจหลายอันเลยที่ ปรับตัวนะครับหรือว่าพยายามใช้ทรัพย์สินดิจิตัลเนี่ยมาเป็นโมเดลธุรกิจที่จะพัฒนาต่อยอดต่างๆนานานะครับเช่นการขุดบิตคอยน์ก็มีนะฮะทางแบงก์เนี่ยก็มีหลายเจ้าที่เข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งอสังหาเองก็ตามกลุ่มอสังหาเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะรับตัวคริปโตตัวบิตคอยน์ตัวเอาคอยตัวอื่นๆด้วยนะครับก็เป็นการที่แบบเหมือนปรับตัวนั่นแหละนะครับผมมองว่าธุรกิจไทยตอนนี้เนี่ยก็ต้องดิ้นรนนะปรับตัวเพื่อที่จะหา new S curve อะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวหนึ่งเนี่ยอย่างทางบางจากเนี่ยนะครับก็ออกก็จ่อจะมาคุยกับแบงก์ชาตินะครับหลังไม่สนับสนุนเอาคริปโตเคอเรนซีมาชำระสินค้านะครับซึ่งก่อนในทางบางจากเนี่ยนะฮะก็ได้เปิดตัวนะการชำระจ่ายเงินในตัวร้านกาแฟของเขานะชื่อว่าอินทนินนั่นเองนะครับร่วมกับทางบิทาซ่านะแต่พอแบงก์ชาติออกมาบอกเนี่ยก็ต้องไปคุยกันสักหน่อยนะครับถ้ามาสรุปมุมมองของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเรื่องของผู้พัฒนานะฮะทั้งเรื่องของแบงก์ชาติทั้งเรื่องของร้านค้าสินค้าบริการเนี่ยนะครับก็เห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่ไม่ได้สอดคล้องกันซะทีเดียวนะในมุมของธุรกิจเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเนาะหา S curve ใหม่หาเทคโนโลยีเพื่อจะผลักดันตัวเองเนี่ยให้แบบอยู่รอดแล้วกันเพราะตัวนี้เราก็รู้เรื่องของโควิดเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วทุกคนต้องไปข้างหน้านะครับแต่การใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันเป็นเทคโนโลยีด้านการเงินนะดังนั้นเนี่ยมันต้องไปขัดกับทางแบงก์ชาตินะแบงก์ชาติทำไมต้องต้องขัดกันล่ะเพราะแบงก์ชาติเนี่ยมีจุดยืนเรื่องของการรักษาค่าเงินบาทนะครับทำให้เงินเป็นเงินนะผมชอบคำนี้บ้างทำให้เงินเป็นเงินนะคุณไปตีความเองแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับและต้องดูแลระบบการเงินแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็ควบคุมเรื่องของธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ด้วยในมุมนี้เนี่ยนะครับแบงก์ชาติก็มองว่าเฮ้ยเงินบาทคือเงินสกุลของประเทศไทยนะครับเราต้องรักษาระบบเศรษฐกิจโดยใช้สกุลเงินบาทนี่แหละต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับไม่ให้ทางแบงก์พาณิชย์เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวคริปโตเคอเรนซีมากไม่ให้แบบว่ามีการใช้ของคริปโตเคอเรนซีไม่ให้มันแพร่หลายมากแหละเดี๋ยวแพร่หลายมากเดี๋ยวเงินบาทจะไม่ค่อย work ไม่ค่อยมีคนใช้เวลาเกิดวิกฤตควบคุมได้ยากนะครับถามว่าในเคสแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในต่างประเทศหรือเปล่านะครับมีอันหนึ่งนั่นคือตัวตุรกีนั่นเองนะครับตุรกีเป็นสิ่งที่ผมชอบยกตัวอย่างบ่อยนะครับเพราะว่าตุรกีเนี่ยนะฮะเขามีท่าทีที่ต่อต้านเรื่องของคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างจะชัดเจนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับตุรกีมีค่าเงินที่อ่อนค่านะเงินที่ตุรกีเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับอ่อนค่าตลอดเวลาต่อเนื่องต่อเนื่องนะทางประธานาธิบดีคุณเทยิปเอโดอันเนี่ยนะครับก็เคยออกมาบอกว่าให้คนขายทองคำนะครับเพื่อทำให้เงินของสกุลลิราเนี่ยไม่พังทลายครับ อีกทั้งยังมีการแบนเรื่องของ crypto payment ด้วยนะครับบิตคงบิตคอยอะไรเนี่ยไม่สนับสนุนแบนเละเทะนะครับทำให้การเทรดของตุรกีเนี่ยอยู่กันไม่ได้เลยต้องปิดตัวกันเป็นแถวนะคือ exchange ในตุรกีเนี่ยถูกปิดตัวนะจากความกดดันของประธานาธิบดีคุณเทยิปเอโดอันนั่นเองครับหากมองในมุมนี้เนี่ยตุรกีต้องการรักษาค่าเงินสกุลลิราของตัวเองนะครับเลยทำการไม่สนับสนุนให้ถือเงินสกุลอื่นเงินดอลลาร์ให้คุณขายทิ้งเลยขายทองทิ้งด้วยบิตคอยน์บิตคอยน์ไม่เอานะครับเพื่อทุกคนเนี่ยต้องมาถือเงินเหมือนบังคับให้คนมาถือเงินสกุลลิราของตัวเองเพื่ออย่างที่ธนาคารกลางบอกนะครับทำให้เงินเป็นเงินนะฮะแต่ตุรกีเนี่ยไม่รู้ว่าลิรามันคือเงิน จะทำให้ของที่ไม่เป็นเงินเป็นเงินหรือเปล่าครับเงินที่ดีก็คือเงินที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อมั่นได้นะครับไม่ใช่เกิดจากการบังคับใช้นะฮะเพราะในตุรกีเองคุณรู้ไหมครับว่าคนหลายคนเนี่ยนะครับเอาเงินลิราเนี่ยไปซื้อพวก MacBook สินค้า Apple ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นการบอกว่าเฮ้ยซื้อปุ๊บยังรักษามูลค่าได้ดีกว่าเงินลิราของเขาซึ่งนั่นก็เป็นจริงนะครับเพราะหากดูในกราฟจริงๆเนี่ยนะครับเงินสกุลลิราเนี่ยหรือว่าเงินดอลลาร์เนี่ยในเทอมของสกุลลิราเนี่ยนะครับ Moon to the moon ไปแล้วนะครับอีกมอยอีกในนึงก็คือว่าเงินลิราเนี่ยมันอ่อนค่าจนเละเทะไปแล้วนะครับก็ไม่แปลกใจที่คนไปซื้อของ Apple ถูกไหมฮะส่วนในมุมของเงินบาทไทยเนี่ยก็อ่อนค่าลงไปเยอะนะครับจากปีที่แล้วนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในทรงที่โอเคนะสำหรับผมนะ สามสิบสามจุดห้าสอง บาทก็ก็พอได้นะครับก็ไม่ได้อ่อนยวบอะไรขนาดนั้นเมื่อเทียบกับตุรกีนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นข้อกังวลหนึ่งหรือเปล่าที่แบบก็จะกลัวว่าเออชั้นชั้นนี้เยอะแล้วเงินบาทไทยจะไร้เสถียรภาพมากขึ้นเกิดวิกฤตเนี่ยควบคุมอัตราดอกเบี้ยควบคุมโฟลว์เงินได้มากขึ้นหรือทางแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องของการปกป้องอธิปไตยทางด้านการเงินเนี่ยนะครับเรื่องของเงินบาทฉันต้องรักษาเงินบาทนะเดี๋ยวรอ ซี บี ดี ซี ออกสิพวกพวกเธอจะรีบใช้เงินคริปโตไปทำไมอย่าให้มันแพร่หลายมากเดี๋ยวมันแพร่หลายมันคุมยากนะฮะอันนี้คือความกังวลแล้วกันครับแต่ซึ่งนี่ก็คือเอามาเสนอเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แสดงความเห็นออกมาแล้วกันเนาะไม่ได้มาชี้นำว่าเฮ้ยใครทำถูกใครทำผิดนะครับทางแบงก์ชาติเองก็มีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นของท่านของเขาอะนะฮะแต่ทางธุรกิจเองก็ต้องดิ้นรนเพื่อจะอยู่รอดนะครับแต่ดูเหมือนวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของการเงินเนี่ยมันดูจะขัดกับการปกครองการบริหารการเงินระบบการเงินแบบดั้งเดิมซะแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างไรบ้างนะครับที่เทคโนโลยีจะเติบโตไปได้และนะครับและการเงินก็ยังคงที่จะไปต่อได้ดูแลมีเสถียรภาพได้อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับที่นี่เป็นประเด็นร้อนที่พูดถึงทางแบงก์ชาตินะครับที่บอกว่ามีสิ่งที่ต้องยึดมั่นถือมั่นนะนั่นคือดูแลให้เงินเป็นเงินนะครับผมชอบคำนี้มากทำให้เงินเป็นเงินนะครับถ้ามันเป็นเงินอยู่แล้วจะทำให้มันเป็นเงินทำไมเอ๊ะหรือว่ามันยังไงกันแน่อ่ะอันนี้ไปคิดต่อเอาเองนะฮะสองคือดูแลระบบการเงินขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สามนะครับดูแลเรื่องของแบงก์พาณิชย์นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้การใช้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่มีความผันผวนเยอะนะครับแพร่หลายขึ้นมาผ่านแบงก์พาณิชย์เนี่ยที่ทางแบงก์ชาติคุมอยู่แล้วเนี่ยคุณเป็นถูกดูแลโดยแบงก์ชาติแล้วคุณจะมาเหิมเกริมใช้คริปโตเคอเรนซีอย่างนี้เหรออาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่สนับสนุนนะปรามไว้นะครับอย่าอย่าทำอย่าหาทำนะฮะอย่าทำเดี๋ยวมันจะกระทบต่อระบบการเงินเดี๋ยวมันจะทำให้เงินบาทเนี่ยการใช้งานน้อยทำควบคุมได้ยากก็ว่ากันไปอย่าดื้ออย่าหาทำครับแต่ในฝั่งของแบงก์รายใหญ่ของไทยแต่ละเจ้านี่นะครับก็ดูมีทิศทางที่จะเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีเช่น เอส ซี บี เอส นะครับทางกรุงศรีก็ตามที่จะผนึกนะฮะเพื่อให้คนได้ออมเงินหรือว่าจะพามสร้าง Product ทางการเงินเนี่ยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีจะบอกว่านี่คือเทรนด์อนาคตนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกเบรกโดยแบงก์ชาตินะครับว่าไม่ให้ทำโดยตรงซึ่งเนี่ยต้องรอดูว่าไม่ทำตรงเนี่ยหมายความว่าอย่างไรหรือจะทำอะไรได้ไม่ได้บ้างนะครับซึ่งในมุมมองของคนหลายคนในการที่ชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีปัจจุบันนี้นะครับมันไม่ใช่เอาคริปโตไปจ่ายให้เขาแต่มันเกิดการแลกเป็นเงินบาทไทยก่อนจาก Exchange นะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเงินบาทให้กับทางผู้ให้บริการสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนจะเออไม่ได้ใช้คริปโตในการซื้อจริงๆนะครับแต่ก็ถูกตั้งคำถามว่าเอ้าคริปโตเคอเรนซีมันออกแบบมาให้แบบลดตัวกลางถูกไหมแต่อันนี้มันการเพิ่มตัวกลางและซับซ้อนหนักกว่าเดิมจนอีลุ่มมาตุ้มมางุ่มงุ่มแล้วนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเคสเคสหนึ่งของทางตุรกีนะครับก็คือคุณไทยิปเอโดอันเนี่ยนะฮะก็ออกมาบอกแบนบิตคอยน์แบนการ payment นะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพของเงินลิราของตัวเองเชียร์ให้คนขายทองคำขายเงินดอลลาร์ทิ้งถือลิราให้หมดเลยนะแต่สรุปเป็นยังไงฮะเงินลิราเองก็ยังพังอยู่ดีนะครับคือมันรักษาไม่ได้เพราะความเชื่อมั่นของคนน้อยลงไปนะครับคุณแม่ผมซื้อทองคำคุณแม่ผมซื้อเงินดอลลาร์คุณแม่ผมซื้อบิตคอยน์ผมซื้อ MacBook ก็ได้นะฮะเอากันอย่างนั้นเลยครับแต่สำหรับไทยบาทของเราเนี่ยครับก็โอเคมีการอ่อนค่าก็ใช่ครับแต่ว่ายังไม่ได้เละเทะเหมือนตุรกีแต่ว่าต้องดูแลหรือเปล่าตัดไฟแต่ต้นลมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าแบงก์ชาติท่านมองท่านเห็นอะไรนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สนับสนุนห้องเรียนวงในได้ข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกดคำว่าสมัครข้างล่างกดคำว่าจอยข้างล่างได้เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนจะมีบทวิจัย research มาเล่าให้ฟังมีไลฟ์ให้ทุกอาทิตย์เลยนะครับมีห้องเรียนกลุ่มแชทมาคุยเม้าท์มอยกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกันห้องเรียนวงในด้วยนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.